สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องรฐาค่ะ มาทานข้าวกันค่ะ นี่ข้าว อืม ทะเลนะคะ อ่า ปลาหมึกกุ้งนะคะ แล้วก็ไข่ดาวนะคะ แล้วก็ลูกชิ้นนะคะ ลวกนะคะ นี่ให้ผักมาเพียบเลยนะคะ ก็อันนี้สั่งไว้นะคะ ทานนะคะ ตอนเที่ยงนะคะ เพื่อนๆมาทานด้วยกันค่ะ ใครหิวบ้าง น่ากินมากนะคะ แล้วก็อร่อยมากด้วย ให้เยอะนะคะ อันนี้แค่สี่สิบห้าบาทนะคะ สี่สิบห้าบาทนะคะ ไข่ดาวด้วยนะคะ สี่สิบห้าบาทนะคะ อันนี้ก็ไม้ละห้าบาทนะคะ ก็กินแบบประหยัดนะคะ ไม่แพงนะคะ อันนี้ก็จับต้องได้นะคะ กินได้นะคะ ก็มาอยู่ต่างถิ่นนะคะ เราก็ต้องหากินเองนะคะ ก็ต้องประหยัดนิดนึงนะคะ สำหรับวันหยุดนะคะ ก็เป็นเมนูสั่งนะคะ บางทีตอนเย็นก็เขาก็เอามาให้นะคะ สั่งได้นะคะ น่ากินไหมทุกคน น่ากินเนาะ ผัดกะเพรานะคะ นี่เป็นไงล่ะ นี่ไข่ดาว โอ้โห น่ากินไหมนี่ลูกชิ้นนะคะ มาค่ะ มาทานด้วยกันนะคะเพื่อนๆ นี่ไข่เป็ดด้วยนะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ กุ้งนะคะ อันนี้ปลาหมึกนะคะ อืม ปลาหมึกนะคะ มีไก่ด้วยนะคะ มาทานด้วยกัน